ทำไมไม่มีใครได้ยินเลยอ่ะ
อันนี้คือการวางลวดลาย ต่อลวดลายผ้า ก่อนที่เราจะนำไปเย็บนะคะ เราก็จะล็อก ให้ลายมันตรงกันก่อน
แต่เขาน่ารักเขาแบว
เป็นเชื่อมเป็นลวดลายเดียวกัน เส้นต้องตรงกันต่อกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเย็บกับจักรนะคะ โดยที่เราก็จะต้องพลิกผ้าแบบนี้นะ เย็บตามเส้นที่เราล็อกไว้ทั้งหมดเลย ค่ะ เดี๋ยวเย็บเสร็จจะส่งผลงานให้ดูอีกทีนึงนะคะ เมื่อกี้เราต่อลวดลายนะคะ ให้มันตรงกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาติดซิป ให้ลายมันตรงกันเหมือนเดิม อันนี้เราใช้วิธีการเย็บซิปซ่อนข้างหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย มาประกบโดยให้ลวดลายนะคะ ต่อกัน ในลักษณะเดิมให้ได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าวิธีการล็อกลายนะคะ ก็คือ ให้ลายจุดตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นรอยเชื่อมของลวดลายเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกัน แล้วก็เป็นลวดลายเดียวกันแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดค่ะมาล็อกไว้ ให้มันชิดกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็ล็อกลายด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะพลิกไปล็อกลายด้านหลัง แล้วก็นำไปเย็บ เป็นลักษณะแบบนี้ เวลาล็อกลายหนึ่งนะคะ ข้อ ข้อคำนึงก็คือห้ามดึงผ้า ให้ลายมันตรงกันเหมือนเดิม นะคะ เราก็จะไป ดูตอนที่เราเย็บ ซิปซ่อนอีกทีหนึ่ง นะคะ ถ้าลายไม่ตรงนะคะ เราสามารถขยับได้แค่ นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวเสื้อมันตรงกัน ลายที่หายไป เก็บกลับขึ้นมานะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้
ตอนหนูหักเหรอ
ปลายลายจะต้องตรงกันเหมือนเดิม เท่ากันเหมือนเดิม
กูถาม ป้า
นะคะ เป็นลักษณะนี้
กูอยากกูถามว่าป้าหนูหักเหรออีนางบอกอ๋ออะไรนะ
ให้มันตรงกัน
บอกป้าหนูหักเหรออะไรนะอีนางบอกบอกป้าหนูหักเหรอ อะไรนะ
พอ อันนี้ก็เป็นการต่อลวดลายของการใส่ซิปนะคะ ที่เราได้ทำไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้เราใส่ซิปทั้งสองข้างแล้ว แล้วเราก็ต่อลวดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวซิป ลวดลายนะคะ ที่เราต่อซิปก็จะต้องตรงกันทุกเส้นนะคะ ทุกลวดลายจะต้องเชื่อมกันแบบนี้นะคะ นี่ก็คือวิธีการล็อกลวดลายสำหรับผ้าที่เราใช้ลายเดียวกันทั้งผืนนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มองนะคะ ดูว่าผ้าที่เราใช้เนี่ยก็คือยังเป็นผืนเดียวกันนะคะ เราก็จะรูดซิปนะคะ เพื่อจะเช็คอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นี่ ซิปแยกออกจากกันนะคะ เวลาเรารูดปุ๊บเนี่ย ลวดลายก็จะต่อกันพอดีแบบนี้ นี่ค่ะ ลองต่อกันดูนะคะ วิธีการต่อลวดลายค่ะ